การแลแม่ลาตะโยมันปี้ โลเปดเลย ตุดจีนน่ะเหมือนประมาณจะว่า แม่ผู้บังเกิดเกล้ามันอยากจะพูดในใจ
นี่ทั้งหมดทั้งนั้นนี่เป็นลูกเมียของไอ้ปราบ
หนูเนี่ยนุ่มเด่น
ลูกเมียทั้งนั้น
หนูเนี่ยเด่น
มึงชื่ออะไรอ่ะ
ผมอยู่ปราบ
ชื่อปราบนะ แล้วเมีย
เปลี่ยน
เมียชื่ออีเปรต
นะ
ลูกมึงล่ะ
ไอ้ปลิน เยอะไม่ก็จะยืมตังค์นู่น
วันนี้กูจะไปไอ้ปราบ
นั่น
เพราะฉะนั้นมึงดูแลบ้านเมืองกูจะจดเป็นลายลักษณ์อักษร ว่ามึงชื่อนายปราบดูแลเมือง
นั่น
ชื่อปราบนามสกุลอะไร
วัดยาบืน
นามคุณมันยากายาพวกเรา ชื่อปราบนามสกุลวัดจาพืช โลได้กันปลื้อ ลำการตุดจิ้น
วันนี้กูจะไปเมืองมนุษย์และมึงรอกู7 วันกูกลับ
นี่ดับไปเรียนว่านะครับ
ตามต้นญาติได้เป็นตุ๊ดปอนอะไรไปเด้อ แกไป7 วันแกกลับ โลปี้เลย นี่พอยันไป7 วันแล้วพอยันกลับ
7 วันกูกลับไอ้ปิ่น
คุณแรก
7 วันกูกลับมาแน่นอนนะไอ้ปราบมึงเฝ้าบ้านเฝ้าเมืองกูจะไปพามเหสีมาให้มึง
น้อยคนนี้ได้ไหนแล้ว
เล่นไม่โทษอะไรอย่างนี้เล่นลำการจริง
ไหนต้นนั้นเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย
ไอ้เย็ดแม่มเหสีก็ผู้หญิงดิวะ
น้อยแต่ว่านี่มันต้นนี่หมายที่ว่าหลวงที่อย่างนี้
มาเราไปลุ่นจี้ วีบกับใจฟันแต่โอ้ย
อยากน้อยนายเนี่ยคนดูโยมอะไรได้
นายปราบนะชาวมนุษย์นี่มันเป็นคนยังไงความคิดมันเป็นเหมือนกับยักษ์หรือเปล่า
มาเรื่องเจ้าบัดนุที่โนดวงเจ้ามานุนแม่ เมื่อละโมหนูโมยักษ์ จริงนี่องค์ราชาต้องราชานั่นมา นุ่งนาบับ นี่ปอว่าต้องราชานั่นนะ นุ่งนาบับแล้วต้นการให้ปอยักษ์ไปต่อดู น้ำเจ้ามนุษย์ถ้าปอยักษ์แปร ไม่หลักอยู่ไว้ด้วยนี่ ถ้าพออยากแปลเจ้ามนุษย์ ก็จะให้ความยิน แต่นั่นนะครับเจ้ามนุษย์
เฮ้ย มันจะกำแหงมากเกินไปแล้วเว้ยไอ้พวกมนุษย์ มันคิดว่าคุณสู้มันไม่ได้อย่างนั้นเลยปราบ
นั่นครับ
เฮ้ย ให้มันรู้ไป มันส่งราชสารมาขู่กันแบบนี้เลยเหรอวะมันหาผู้มีความสามารถจะมาต่อสู้กับข้าอย่างนั้นจะไม่ปราบ แน่นอน มันจะได้รู้กันแน่ ว่างานนี้ใครจะต้องตายกัน มันจะเอาอะไรมาสู้กับกูเฮ้อมีดชาวมนุษย์มันก็เล็กกว่าเข็มยักษ์เฮ้อลูกกระสุนชาวมนุษย์มันเล็กกว่ายุงยักษ์ กูไม่กลัวหรอกเว้ย
น้อยลูกบุญเย็ดว่ายุง น้อยนั่นดับมือว่าไม่
อะไร
ดับมือ
ระเบิดกูไม่กลัว
น้อยดับมือไม่ได้ ป่าอยู่ละล่านะปะ น้อย ตอนนั้นไม่แพ้เลยนะ ยักษ์ไม่กลัว
กูไม่กลัว ไอ้ปราบ มึงรู้จักนิสัยมนุษย์ดี
โนตัดนี้
บ้านเดิมมึงอยู่ที่